ภาวะทางจิตที่เห็นชัดที่สุดมักเป็นโทสะ เกิดบ่อยที่สุดมักเป็นโมหะ รู้ยากที่สุด มักเป็นราคะ การเจริญสติให้ได้ผลเร็วต้องสังเกตเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตและสติของคุณเอง ซึ่งเกิดขึ้นให้ประสบในแต่ละวันอยู่แล้ว อาจถามตัวเองเช่น ภาวะไหนเห็นชัดที่สุด ภาวะไหนเกิดบ่อยที่สุด ภาวะไหนรู้ยากที่สุด ภาวะทางจิตที่เห็นชัดที่สุดมักเป็นโทสะ เปรียบเหมือนยื่นมือไปโดนของร้อนโดยไม่ตั้งใจ ย่อมสะดุ้งสะเทือนกับความผิดปกติโดยง่าย กับทั้งเกิดสติยอมรับได้ง่ายด้วยว่าการโดนของร้อนไม่ใช่เรื่องดี ใครที่เป็นพวกเจ้าโทสะหรือหงุดหงิดเก่ง จึงควรรู้ตัวว่ามีโอกาสอันดีที่จะรู้และยอมรับสภาพทางใจได้ทั้งวัน ไม่ยอมรับได้ว่าโทสะเกิดขึ้นอยู่ชัดๆ ก็เท่ากับมีสิทธิ์เห็นความหายไปของโทสะอย่างชัดเจนเช่นกัน ขออย่างเดียว อย่ามีโทสะซ้อนโทสะ ด้วยการเร่งให้มันหายไปเร็วๆเท่านั้น ตัวอาการเร่งตัวอาการคาดหวังจะเห็นโทสะหายไป ทำให้จิตพร่าเลือน เหมือนพยายามไล่ไอร้อนด้วยไอร้อน ภาวะทางจิตที่เกิดบ่อยที่สุดมักเป็นโมหะ ความฟุ้งซ่านอาการเหม่อลอย เปรียบเหมือนการล่องเรือแบบไม่มีจุดหมายของคนส่วนใหญ่ นานๆจะมีความคิดคมเข้มที่เล็งไปสู่เป้าหมายดีๆเสียที จึงไม่น่าแปลกใจ หากจะถูกม่านหมอกโมหะปกคลุมไม่ให้สติแจ่มใส ใครรู้ตัวว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตประจำวันให้เล็ง ก็ควรคาดหมายได้ว่า จิตจะเคว้งคว้างวกวนเหมือนเรือลอยผ่านหมอกทึบ การจะอ่านให้ออกว่าจิตมีม่านหมอกกับไร้ม่านหมอกต่างกันอย่างไร ก็ต้องตั้งเป้าจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างขึ้นมาแทนการยอมมือตลอดเวลาเสียบ้าง ภาวะทางจิตที่รู้ยากที่สุดมักเป็นราคะ เปรียบเหมือนโดนมอมยาให้หน้ามืด หรือคล้ายหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมให้เข้าโหมดตื่นตัวเพื่อยอมตามแรงฉุด จึงไม่เต็มใจไม่อยากทำความรู้จักราคะ อยากรู้อยากเห็นอยากสัมผัสแต่เหยื่อล่ออันได้แก่วัตถุกามซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดราคะ ฉะนั้น ถ้ารู้จักจิตที่มีราคะได้ ก็แปลว่าพร้อมรู้จิตที่มีกิเลสข้ออื่นได้หมด แต่ถ้ารู้ไม่ไหว ก็ฝึกรู้จิตที่ประกอบด้วยกิเลสข้ออื่นเป็นบันไดยกระดับเสียก่อน